안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สนุก Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยนะคะ นุกก็จะพาทุกคนมาทำการแกะกล่องรีวิว ดู monitor arm นะคะ จากแบรนด์ Ergonoz หรือว่าขาจับจอแบบคู่นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่นุกเลือกมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือตาดา เจ้ารุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า Astro Twin ค่ะทุกคน ซึ่งก็คือเป็นขาจับจอแบบคู่สำหรับ 2 จอนั่นเองนะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นขาแบบแก๊สสปริงเนาะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาทุกคนมาทำการแกะกล่องแล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน อันดับแรกเลยเนี่ยนุกก็ขอพูดถึงในเรื่องของ packaging ก่อนก็แล้วกันเนาะ รุ่นนี้นะคะ กล่องเขาก็จะมาเป็นสีดำๆมีความอวกาศอวกาศ ตรงธีมตามชื่อรุ่นเลยนะคะ นั่นก็คือรุ่น Astro Series เนาะ โดยบริเวณข้างกล่องของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีบอกถึงรายละเอียดสเปคคร่าวๆนะคะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยจะรับน้ำหนักได้ที่ 12 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ขนาดหน้าจอระหว่าง 13-35 นิ้วค่ะ ใครที่ไม่แน่ใจในเรื่องของ rotation ว่าสามารถหมุนปรับเงยได้เท่าไหร่เนี่ย บริเวณข้างกล่องเขาก็มีบอกนะคะ เปิดมาอย่างแรกเลยเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือคู่มือการประกอบนั่นเองค่ะทุกคน สำหรับใครที่เป็นมือใหม่มากๆ ก็สามารถมาดูวิธีแบบ step by step ในที่คู่มือการใช้งานนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของเซตน็อตแล้วก็ไขควงต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขามีมาให้แบบครบทุกชิ้นจะอยู่ในซองหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สองอันนี้เนี่ยนะคะเห็นหน้าตาเป็นขาวๆกลมๆแบบนี้ ตัวนี้นะคะก็เรียกว่า head หรือว่าส่วนที่จะประกอบเข้ากับจอของเรานั่นเอง มาถึง 2 ชิ้นส่วนสำคัญนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยก็คือตัว Glass Spring Arm หรือจริงๆนุกจะขอเรียกว่าแขนท่อนบนก็แล้วกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวรางเก็บสายไฟเอามาให้ด้วยค่ะ และชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของ lower arm หรือว่าแขนท่อนล่าง มาเป็นสีขาวทับคู่แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีรางเก็บสายไฟมาให้เช่นเดียวกันค่ะ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ บริเวณ packaging ของเขาเนี่ยก็สามารถยกกล่องขึ้นมาอีก layer หนึ่งเราก็จะพบกับชิ้นส่วนเล็กๆข้างใต้อีกค่ะ อันแรกเนี่ยนะคะก็คือตัว VESA Plate หรือเป็นตัวแผ่นที่จะยึดเข้าระหว่างตัวขาจับจอกับมอนิเตอร์เรานั่นเองนะคะทุกคน ต่อมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของ base ค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบ USB-A นะคะทั้งหมด 2 พอร์ตแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยยึดขาจับจอเข้ากับโต๊ะของเรานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งนี้เนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลยค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งหรือว่าการประกอบเนี่ย นุกอาจจะไม่ได้ลง detail หรือว่า how to อะไรให้เยอะแยะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในคู่มือที่เขามีมาให้เนี่ย ค่อนข้างจะบอกทุกอย่างละเอียดยิบอยู่แล้วเนาะ เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างเนี่ยสามารถประกอบโดยใช้อุปกรณ์ที่เขามีมาให้อยู่ในกล่องได้เลยนะคะ พอประกอบกันจริงๆแล้วเนี่ย ทุกข้อต่อของเขาก็จะสามารถหมุนปรับนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะคะทุกคน ซึ่งจากที่นุกลองติดตั้งจอดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรค่ะ แต่มีข้อระวังนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ใช้จอที่มีน้ำหนักมากๆเนี่ยอาจจะต้องหาคนมาช่วยนิดนึงเนาะ ยึดเข้าไปเสร็จไขน็อตทุกอย่างให้แน่น เช็คข้อต่อว่าทุกอย่างหมุนได้ไหมใช้งานได้ไหมก็เป็นอันเสร็จเลยค่ะ กว่านุกจะติดตั้งครบ 2 จอจริงๆเนี่ยนุกก็ลอง test ในทุกข้อต่อทุกการปรับองศาของเขาแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะคะ ในเรื่องของการปรับระดับขึ้นลง บิดซ้ายบิดขวานะคะ แล้วก็ครอบคลุมไปถึงในส่วนของการจัดระยะห่างระหว่างหน้าจอกับตัวเราด้วยนะคะ พอข้อต่อมันหมุนได้ทุกข้อเนี่ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบของหลากหลายพื้นที่มากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยประกอบออกมานะคะ น้องก็จะมีหน้าตาขาวๆคลีนๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับสีมอนิเตอร์ของนุกสุดๆนะ นุกต้องการให้ทุกอย่างมันดูแบบขาวแล้วก็ดูไปทิศทางเดียวกันค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการใช้ตัว monitor arm เนี่ยนะคะ ก็คือในเรื่องของการช่วยจัดระเบียบสายไฟค่ะทุกคน เราสามารถเอาสายไฟที่มันดูรกๆเนี่ยไปซ่อนกับรางเก็บสายไฟที่เขามีมาให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยบังสายตาทำให้โต๊ะเราเนี่ยดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะทุกคนประกอบร่างออกมาเรียบร้อยเนี่ยน้องก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าพื้นที่ข้างใต้เนี่ยจากเดิมที่ปกติต้องเป็นส่วนของขาตั้งจอเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราก็จะมีพื้นที่สเปซข้างล่างเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ลุคที่ดูคลีนๆมากยิ่งขึ้นนะคะ บริเวณด้านหลังเนี่ยพวกสายไฟต่างๆ ก็จะถูกซ่อนไปกับขาจับจอเลยค่ะทุกคน ใครที่ไม่ชอบสายไฟรกๆเนี่ยอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็คือในส่วนของ base ที่เพิ่ม USB port มาให้ถึง 2 พอร์ตนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ใช้อุปกรณ์ wireless เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังเมาส์ต่างๆนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากตัวพอร์ตที่เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ สำหรับด้านใต้นะคะที่ดูโล่งๆแบบนี้ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะคะหนึ่งเลย ในเรื่องของคนที่ชอบจัดระเบียบโต๊ะหรือว่าตกแต่ง desk setup ต่างๆเนี่ยตรงนี้นะคะเราสามารถวางของตกแต่งเพิ่มลูกเล่นเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟต่างๆ หรือว่าใครที่เป็นสายมินิมอลเนี่ยจะวางต้นไม้เล็กๆ เพิ่มสีสันการทำงานให้โต๊ะก็ได้นะคะ ต่อไปมาพูดกันถึงแง่การใช้งานจริงกันบ้างนะคะทุกคน ถามว่าการใช้ขาจับจอเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง หนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ทำงานในแบบ multitasking หรือว่า productive เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ บางทีด้วยท่านั่งอิริยาบถของเราเนาะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนองศาหน้าจอยกระดับขึ้นลง เพื่อให้เข้ากับ activity ของเราในตอนนั้นๆนะคะ ซึ่งความสะดวกสบายของเจ้าตัว Astro Twin ตัวนี้เนี่ยนะคะ จากที่นุกลองใช้งานจริงแล้วเนี่ย คือเวลาที่เราใช้งานจริง ๆ แล้วต้องการจะปรับองศาหน้าจอเนี่ย คือเราสามารถเอื้อมมือไปปรับได้ง่าย ๆ เลยค่ะทุกคน ไม่จำเป็นต้องลุกนั่งไปขันน็อตอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ด้วยการทำงานที่มันแบบค่อนข้างจะสะดวกสบายแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากๆ โดยเจ้าตัวนี้นี่นะคะ เขาก็มีวางขายทั่วไปตาม Banana IT IT City Speedcom หรือว่า Silicon Studio นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ดูเรื่องของการรีวิวการใช้งานไปคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้นุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย